พี่แกงานเนี่ยนะเรามีสิทธิ์ฟันเงินช่วยอื้อเลยแก
เหรอ
โวยสิ
โอ้ยเอาที่ นี่แหละนะเขาว่าพ่อแม่คนแก่คนเฒ่าลูกหลานมาไม่เอาใจใส่อกตัญญูทอดทิ้งไม่ดูแลเขาต้องเป็นลมตายอย่างนี้แหละ <laughs> ไม่มีวันรอดหรอก
ทรนงนักไม่เห็นหัวผู้หลักผู้ใหญ่มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ
พ่อ
ทำไม
ไม่ได้เอาก้นมาเหรอ
ก้นเอามาเว้ย แต่จะไม่นั่งไม่อยากจะนั่งนะมีอะไรเกิดขึ้นไหม
ไม่มีอะไรจ้ะ
เสียใจด้วยนะจ๊ะครูจ้ะ ขอบใจมากนะจ๊ะครู
นี่ไงจ้ะ
น้าอุตส่าห์มาช่วย โอ้โหนี่น้าช่วยตั้งเยอะนะจ๊ะ
น้าน่ะสบายแล้ว ยุพิน มันไปนอนค้างกับท่านอ่ะได้เงินมาเยอะเชียว
เชิญข้างในเลยจ้ะ
คุณนายสมทวีมานะเครือ
เดี๋ยวก็เชิดใส่เขาหรอกชวดเงินช่วยจนได้
กราบขอบคุณคุณนายที่ให้เกียรติมาค่ะ ฉัน กราบขออภัยคุณนายที่เมื่อก่อนไม่เคยพูดจาก้าวร้าวคุณนายจ้ะ สลับน่ะดีกับฉันมากเลย
ฉันยอมรับว่าฉันเคยโกรธเธอแต่ฉันเห็นท่าทีเธอฉันก็ให้อภัย อโหสิด้วยนะ
ขอบพระคุณค่ะ เชิญข้างในค่ะ
กลัวเขาจะไม่เมตตารีบเข้ามาวันทามือไม้สั่น
พอเห็นเงินเข้าแหมปีกกล้าขาแข็งอ่อนเปียกเป็นขี้ผึ้งไปเลยปะโถทั้งเอ้ย
นี่ไอ้ทองคำรู้หรือเปล่าว่าเมื่อคืนเนี่ยพายุใหญ่มันพับประตูบ้านเราพังอ่ะ เอ็งจะมีแก่ใจมีน้ำใจไปเหลียวแลเสนอหน้าไปช่วยพ่อแม่บ้างหรือเปล่าหรือจะให้ข้าซ่อมเอง
แม่ละไม้นะอุตส่าห์ตายช่วยไว้เป็นครั้งสุดท้ายเมื่อมีแล้วจะมา ช่วยเหลือจุนเจือกันบ้างไม่มีเลยฮะแม่ลูกสะใภ้
ฉันนี่ไม่เคยใจไม้ไส้ระกรรมกับใครเลยนะ แต่คราวนี้อย่าได้หวังเลยว่าจะได้จากฉันสักบาทหนึ่ง
อีหนังเครือ
ก่อนแม่ตายเนี่ย แม่เคยบอกฉันไว้ว่าคนที่อ่อนประสบการณ์อย่างฉันเนี่ย ถ้าก้าวออกมาอยู่ตามลำพังแล้วจะต้องเจอกับความยับเยิน ใช่ เดี๋ยวนี้ฉันได้ผ่านความยับเยินมาแล้ว แล้วฉันก็ได้ความรู้ใหม่แล้วด้วย <laughs> ไอ้ความเข้มแข็งเนี่ยมันจะช่วยให้เรารอดได้ในทุกสถานการณ์ และเวลาที่เกิดเรื่องขึ้นมา คนที่จะช่วยได้ก็มีอยู่คนเดียวเท่านั้นคือตัวฉัน เพราะฉะนั้นฉันไม่จำเป็นจะต้องสนคนอื่นโดยเฉพาะคนที่คอยจ้องจะสูบเลือดจากฉัน
ตายแล้ว ไอ้ จอมหอง
ไอ้ทองคำ พ่อแม่กำลังเดือดร้อนนะเว้ย
ฉันก็ไม่รู้จะว่ายังไงฮะ เงินของเขาชีวิตแม่เขา
แต่ว่าเองเป็นผัวเขานะเองก็ต้องบังคับมันได้สิวะ
เขาบังคับฉันมากกว่าแม่
เฮ้ยแสนจะทุเรศ ไปพ่อ
พินาศ ย่อยยับยับยิ่งกว่าครั้งใดๆเลยคิดดูสิมันได้เงินช่วยงานศพแม่มันเท่าไหร่อ่ะแล้วมันก็ไม่เคยมาแบ่งให้เราเลย ขอให้มันทำอะไรเนี่ยไม่สำเร็จอัปมงคลจะประคุณ
โอ้ยพอแล้วพอเพลาหน่อยตาแสงโอ้ยถ้าแช่งไปแช่งมาแล้วไอ้ยับมาเหรอลูกเราก็พลอยยับไปด้วยสิ
ไม่เกี่ยวกับไอ้คำเกี่ยวกับไอ้นางเครือ มันทำอะไรต้องพบทางอับทางจน จนต้องกลั้นใจตาย
เป็นไรอะเครือวัน เป็นไรอะ เครือ
โอ๊ย
เป็นไร
โอ๊ยฉันท้อง
โอ้ยทำไมมาท้องกันตอนนี้นะทำไมต้องมาท้องกันตอนนี้ด้วย ฮะ
โอ้ยดีใจสิทองคำเพราะว่าลูกเราคนนี้จะเป็นตัวแทนความฝันทั้งมวลของฉัน เขาจะเป็นคนที่มีเกียรติยศมีชื่อเสียงจะเป็นคนที่เชิดหน้าชูตาแล้วเขาก็จะต้องเรียนจบขั้นด็อกเตอร์จากเมืองนอก
ในสภาพที่เป็นอย่างนี้เหรอฮะ เครือนี่ฉันว่าเธอเพ้อมากเกินไปแล้วนะ ฉันว่านะนี่เรากลับไปอยู่บ้านนู้นนะ
ไม่ พวกนั้นน่ะไม่เคยแยแสไม่เคยสนับสนุนเราเลยสักนิดหนึ่งมีแต่จะแบมือขอเงินท่าเดียวอ่ะ ฉันจะต้องตั้งต้นชีวิตใหม่ด้วยเงินจำนวนที่เรามีอยู่เวลานี้ ฉันจะทำอย่างที่ยุพินเขาทำ
เขาทำอะไร
ก็ยุพินมันวิ่งเต้นเส้นสายจนกระทั่งมันได้เป็นนางงามฉันก็จะวิ่งเต้นเส้นสายจนกระทั่งฉันได้เป็นคนที่มั่งคั่งที่สุดในจังหวัดนี้นะสิ
เครือวันที่เธอได้จบแค่ป.4 เท่านั้นนะจ๊ะแล้วหนี้สินเธอก็มีเยอะแยะไปหมดน่ะแล้วเธอจะมาคิดสร้างนู่นสร้างอะไรต่อมีอะไรมันได้ยังไง
ทำไม คนจำพวกเดียวกับพ่อแม่ของเธอมีออกดาดดื่นไปฉันเอาเงินให้นิดเดียวก็พูดดีด้วยเป็นพวกด้วย เพราะฉะนั้นฉันก็จะใช้เงินต่อเงินแล้วก็จะต่อกับคนที่จะให้ประโยชน์กับฉันเท่านั้น
ฉันว่าจะคิดผิดนะ
ไม่ผิด ทุกสิ่งที่ฉันทำจะต้องถูก ทุกอย่าง
ฉันว่ารอสักระยะหนึ่งดีกว่านะเครือ
รอไปทำไมกันให้เสียค่าเช่าที่บ้านแม่ฉันน่ะดีแล้ว
แต่แม่แก
ทำไมแม่ตายไปแล้วไม่ฟื้นขึ้นมาหรอกนะ
แต่ฉัน กลัววิญญาณนะ
อุ้ยตายแล้วทุเรศกลัวแม้กระทั่งผีไปแล้วโอ้ย โอ้ย
ไม่กลัวผีแล้วจะกลัวอะไรอ่ะกลัวเมียก็กลัวละก็เหลือกลัวอย่างเดียว
เรื่องเงินที่ยืมใช่ไหมสลับ
ฉันมาดูว่าเธอจะอยู่ไงตาหากล่ะ
ฉันกำลังจะย้ายไปอยู่บ้านโน้นน่ะ ส่วนเรื่องเงินนะ ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่บิดพริ้ว
ไม่ต้องห่วงหรอกจ้ะเครือ เธอตั้งตัวติดเมื่อไหร่แล้วค่อยว่ากันนะ
เธอเป็นอะไรอ่ะ
ฉัน เวียนหัวจะอาเจียนอีกแล้ว
เธอท้องเหรอ
นี่ไงฉันต้องไปซื้อยาหอมมากินเนี่ย
ฉันดีใจนะที่เธอจะมีลูก
ใช่ ต้องทนุถนอมหน่อย ฉันไปแล้วนะ
ตรงนี้ เป็นที่ที่แม่จมน้ำตาย ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนของเรา ก่อนมาแกยังตาแหกอยู่เลยอ่ะแล้วทำไมตอนนี้ไม่กลัวแล้วล่ะ
ก็เพราะไม่เข้าใจอะสิ
ไม่เข้าใจอะไร
ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแกถึงได้เศร้าโศกมารู้ว่าสลับเขาท้อง
ฉันน่ะเหรอเศร้าทำไมจะต้องเศร้า นี่แกคิดว่าฉันเนี่ยยังอะไรอาวรณ์ยังสะเทือนใจกับคุณชัยชนะเหรอ
ก็ใช่ไหมล่ะ
เออใช่ก็ใช่ไม่มีอะไรมะ ก็อีกแค่สะเทือนใจนิดหน่อยแค่เนี้ย ทำไมแกจะต้องเดือดร้อนนักหนาเชียวฮะ ฉันน่ะยิ่งสะเทือนใจมากเท่าไหร่ฉันยิ่งมีเรี่ยวแรงมากขึ้นเท่านั้นนะ อ่ะนี่ เป็นเงินของแม่ แม่คงจะช่วยเราสองคนให้ตลอดรอดฝั่งได้หรอก <laughs> เผลอๆแม่อาจจะวนเวียนอยู่แถวนี้ก็ได้
คือ
แล้วแปลเป็นไงบ้าง
แย่หน่อยนะเองอะนางเครือ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ นี่ฉันมีข่าวดีจะมาบอก
ข่าวอะไร
สนเงินกู้รายวันบ้างไหมล่ะ
ฮะ
คืนเงินต้นภายใน10 วันนะกู้100ก็เสียดอกเบี้ยวันละ3 บาท
อ๋อ ยังไงนะ ลองพูดใหม่สิ
ก็ฉันเนี่ยนะมีเงินให้กู้นะแล้วก็เก็บดอกทุกวันแต่น่าจะคืนเงินต้นก่อน10 วันก็ได้ไม่ว่ากันแต่คืน ช้ากว่านั้นเนี่ยนะก็จะต้องเสียดอกไปเรื่อยๆ
เงินกู้ร้อยละ 3ไม่โถ่เก็บดอกวันละ3 บาท30 วันเดือนหนึ่งก็90 บาทก็ร้อยละ90ไปสิแบบนี้มันขูดเลือดขูดเนื้อกันนี่หว่า
ใช่
เธอ
ถ้าน้ำไม่สนนะฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะเพราะถ้าน้ำไม่ยืมเนี่ยก็ไม่มีใครมาขูดน้าได้ใช่ไหมมันไปละ
เดี๋ยวก่อน อันที่จริงนะ น้าก็กำลังหาอยู่เหมือนกัน
แหมคนเนี่ยนะก็เอาเงินมาช่วยงานศพเนี่ยรู้ไหมเขาหวังที่จะทำบุญกันน้อยกลับเอาเข้ามาออกดอกออกผลโอ้ยคิดแล้วมันแสนจะสังเวช
ใช่ ใช่ ใช่อีกอ่ะ ทุเรศ
ชาวบ้านร้านแถวนี้ฟังให้ดีนะ จริงๆแล้วพ่อผัวแม่ผัวฉันเนี่ยไม่เคยคิดจะทำอะไรเลยคิดแต่จะให้ฉันหาเลี้ยงคนเดียวพอฉันไม่ให้ขึ้นมาก็เอาฉันไปด่าเอาฉันไปพลนาคิดกันดูก็แล้วกันว่าใครผิดใครถูก
ไปครับไปไม่เอาความจริงมาพูดจะอยู่เลย
อย่าไปสนใจเลยนะ เรามาเจรจาเรื่องธุรกิจกันดีกว่านะ
นี่ไอ้คำ
อะไรพ่อ
ข้าหวังดีต่อเองนะรู้ป่ะ เองรู้ป่ะว่าชาวบ้านนะเขาจะนินทากาเลเองว่ายังไงเขาอาจจะรังเกียจเองถึงขนาดไม่คบหาสมาคมด้วย มีอย่างที่ไหนอ่ะเอาเงินที่เขาช่วยไปออกเงินกู้อ่ะ
ต้องยกให้พ่อกับแม่ไปใช่ไหมถึงจะได้ไม่มีใครเขารังเกียจน่ะ ใช่ไหม ฉันจะได้ให้แต่ต้องบอกมาก่อน
นี่เรือพ่อกับแม่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นหรอก
เอาเหรอถ้างั้นก็ไม่ต้องให้
ไอ้คำนี่อย่างนั้นมึงรู้ได้ไงพ่อแม่ไม่ต้องการอย่างนั้น
เอ้ยแต่ว่าข้าน่ะยินดีรับไว้นะเว้ย นี่ชักสงสัยนะว่าไอ้นางเครือกับไอ้คำเนี่ยใครจะงกมากกว่ากัน งานนี้เล่นไม่เลิกเว้ย
ทำไมถึงทำอย่างนั้นนะฮะ
อย่างนั้นนะยังไง ทำไมฉันออกเงินให้กู้นี่มันผิดตรงไหนอะ
อ้าว เขาก็จะหาว่าเราหน้าเลือดนะสิ
หน้าเลือดยังไงวะฉันไปบังคับใครที่ไหนแล้วเห็นใครๆเขาก็ยินดีจ่ายดอกกันทั้งนั้นน่ะเวลานี้ก็กระดีกระด้าหน้าบานกันทั่วตลาดละ น่า